โอเคนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สามที่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือความสูงปกติ standard โรงงานนะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ แต่ผมมีแผนที่จะเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ เป็นของ X-Max นะครับ พอดีสั่งมาแล้วแหละ ได้มาในราคา เจ็ดร้อย นะครับ X-Max โช้คหลัง แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใส่ป้ายทะเบียน สั่งมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ กรอบป้ายทะเบียน อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในเป็นยังไงบ้าง การแพ็คของเป็นยังไงบ้าง โอ้ แพ็คของมาดีมาก แพ็คดีมาก บอกว่าขอบคุณลูกค้าที่น่ารักสำหรับการอุดหนุนจากร้านเล็กๆของเรานะครับ ก็มีน็อตอะไรให้ที่ตรงนี้ ชอบการแพ็คของนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเอาป้ายแดงมาใส่นะครับ